สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่วัดป่านะครับ มาขอโชคนะครับ กับจอมปลวกนะครับ อยู่พระพุทธรูปนะครับ อยู่พระพุทธรูปอยู่ด้านหลังนะครับ เห็นบอกว่านี่มีเด็กคนหนึ่งนะครับ คนไหนนะที่บอกเลขถูกบ่อยๆ
นี่นี่คนนี้ครับ
คนไหน
นี่
นี่เหรอเคยบอกถูกใช่ไหมโอ้ยบอกใครถูก
คนในบ้านครับ
บอกในบ้านครับ
อ๋อบอกคนในบ้านบอกถูกเลยแมันบ่
เมนครับ
งวดนี้ออกตัวไหน
บ่ทันฮู้
เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ
ครับ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าออกตัวไหน
ครับ
เดี๋ยวเรามาจุดธูปเทียนนะครับ ขอท่านนะครับ ขอเจ้าที่เจ้าทางพระศรีรัตนตรัยก่อนอันดับแรกตอนนี้เราก็จุดธูปนะครับ บูชาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ หวังว่าวันนี้จะได้โชคนะครับแล้วเราจะไปส่องที่จอมปลวกนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นจอมปลวกนะครับ มองแล้วรู้สึกแบบอาถรรพ์นะครับ ขนหัวลุกเพราะว่าเป็นวัดป่าด้วยนะครับ วัดป่าไม่ค่อยมีคนเข้ามา ดูจากร่องรอยน่าจะหลายปีแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ตอนนี้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางกันนะครับจะให้คนมาดูคนที่บอกมีโชคนะครับ มาส่องจอมปลวกด้านหลัง
ไม่มีว่าไอ้ไม่มีนะไอ้ไม่มี
เดี๋ยวด้านนี้แดดมันแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปด้านหน้าดีกว่าจอมปลวกด้านหน้าก็ได้นะครับ มีจอมปลวกอยู่เดี๋ยวมาทาแป้งกัน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมย้ำนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ใช่บอกว่าไปส่องตัวไหนแล้ว แต่ผมได้มีการจุดธูปเสี่ยงทายด้วยนะครับธูปเสี่ยงทายเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ของท่านผู้ชมนะครับหวังว่าวันนี้นะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ วัดวาอารามนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี้นะครับ จะให้โชคกับ
ขอลาภหน่อยนะครับ
ครับจะได้กลับไป เบิ้งคนนี้เบิ้งเห็นเลขใดเบิ้งใกล้ๆเบิ้งใกล้ๆเห็นคือบ่ใหญ่บ่
ว้า
ไม่เห็น
อุ้ยเลข8ตัวนั้น
นี่ครับตะหมานนะครับ
เอาหมาน
ตะหมานได้เลยครับตะหมาน
โอ้เพิ่นซื้อหมานนั่นบ่
ครับซื้อหมานครับ
โอ้คน
เอาหมวกให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่
เปิดเอาขอโชว์กับตาหมานน่ะตาหมานเห็นตัวไหนเนาะตาหมาน
เจ็ดตัว
7
ครับตัวเขา
มีเจ็ดละตัวหนึ่งเจ็ดตัวหนึ่ง
7ตัวหนึ่ง
แนมด้วยสายตาเจ้าของนี่
7นั่นบ่ครับ
เออเจ็ดเออ
อืม
แต่เพิ่นเห็นแปดเนาะ
แปดแปดครับเพิ่นเห็นแปดก็สิเป็นแปดเจ็ด
เออ
เจ็ดแปดนี่คือจะออกดูแท้
แต่เพิ่นเห็นเนาะ
อืมนี่เจ็ดถึงแน่มึง
7นั่นบ่
คิดว่าเป็นเจ็ด แนมเห็นเจ็ดตัวเดียวนะนี่ มันเป็นเจ็ด ออบแนมเป็นตัวใดออบ
ก็บ่เห็นเลยว่ะ คือจัง
เอาเพื่อหมานเพื่อหมานเพื่อหมานน้ำกันงวดนี่
บ่เห็นเลยนี่
เจ็ด
เพื่อเพิ่นให้โชค
โอ้นั่นน่ะเจ็ดเจ้า
เออ นี่ลักษณะนี่
เออ
นี่หัวงอกมานี่
เออ ก็เห็นหนึ่งว่ะ
เฮ้ย
หนึ่ง
ฟังคุณเห็นหนึ่ง
หนึ่ง เห็นหนึ่งครับผมเห็นหนึ่ง
แม่นบ่
หนึ่ง
718บ่
718
71 72ข้างล่างว่าเป็นหยังเนาะ
คันเบิ่งโจโจ้
ข้างล่างตัวเป็นหยัง
คันเบิ่งถ้าดูโจโจ้
นี่ข้างล่าง
คันเบิ่งโจโจ้มันเป็นรูปอันนี้เลยคันเบิ่งไกลๆเห็นเลย
มันไกลๆเห็นเลยเนาะครับ
โอ้
โอเคบ่
นี่ก็เจ็ดเด้
เออเจ้าเห็นเจ็ดเขาเห็นหนึ่ง
นี่ก็เจ็ดนี่ก็เจ็ดว่า
เอา 71
แนมเห็นตัวหนึ่งนี่เป็นหนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้ตัวนี้
มีห้องปวดงานไงเลย
แนมไหนสนั่นเนี่ย
เออ
เออ
อ๋อเดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูนะครับให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูนะครับ เห็น17นะครับ17
71
เบิ่งเด้อเบิ่งผ่านกล่องตัวไหน ดินตัวไหน
เออดูผ่านกล้องอยู่
71นะครับ มีคนเห็น71ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหน เอาตอนนี้ดูหลายคนเลย
แล้ว
71
เห็นหนึ่งเห็นหนึ่งหนึ่งตัวน้อยๆเลย
8 719 718 719 91
718 719
เก่าอยู่ตัวนั้นเคยก็เห็นนั่น
เออ
เก่าเป็นจุด
แล้ว เพิ่นให้แล้วเก่า
โอ้แต่ว่าเจ็ดชัดเด้อเจ็ด
เจ็ดชัดเจ็ดชัดใช่ไหม
นี่ซูมซูมดึงภาพเข้ามานี่หูเลยว่าเจ็ดชัด
เจ็ดชัดอยู่เจ็ดแต่หนึ่งตัวน้อยๆเลยตัวหนึ่ง
71 719 718จับเอา
เอา719 719 718แต่ว่าเรื่องถึงก็คือจังปัดผมปัดเห็นคือเห็นสองหาเนาะว่าทีนี้คือศูนย์หาโอ้เหลียวแต่ตาเด้อว่าทีนี้ ลืมอยู่ดอกเขาก็เลยเจ้าของ
แต่อันนี้แหละนี่แหละนี่
สีเบิ่งบ่ออกเลยไง
โอ้อันนี้นี่
เขาแนมเห็นเป็นเจ็ดเลยล่ะเจ็ดโมงเกิงเลยล่ะ
เจ็ดนะเห็นอยู่แล้วเจ็ดมันตัวใหญ่อยู่แล้ว
เจ็ด 719 719 79ตัว
แม่น
อืม
719 79
เก่าหนึ่ง
91
หกก็เริ่มพูดแล้ว
อ๋อตกลงหัวหน้าเห็นตัวใดครับ
ก็เจ็ดเหรอ
เจ็ด
71
71
เออ719
719
อืม
โอ้ขอให้ได้โชคนำเด้อไปนี่เดี๋ยวมา สุเดี๋ยวมาเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นซอยสางวัดสางว่า
เอาน่ะ
ถึงวัดใหญ่นี่มาอีหลีเลยนี่ แต่ว่า719นี่เดี๋ยวจะไปหาลอตเตอรี่ก่อน
หนึ่งตัวน้อยๆหนึ่งผมเห็นหนึ่งตัวน้อย
แต่ธูปเสี่ยงทายนะครับธูปเสี่ยงทายนี่มัน
ๆ96
96มาแล้วนะครับ แต่คอยดูว่าตัวไหนจะมาต่อ เดี๋ยวเราให้ ท่านผู้ชมทางนี้ส่อง
งวดเมื่อกี้นี่
อ่ะมือสองอันนะ
มีเก่าแล้วเนาะว่ามัน
นะครับ
แต่เลขที่วนเวียนอยู่นี่แหละมี7มี8มี9อยู่นี่แหละเลข
นะครับมันออกยัง449
9 7 มันบออก
โอ้เพิ่นยัง อ่านเพิ่นอายุเท่าไหร่
ไปออก94
มองเนี่ย
84แต่ว่าอยู่นี่มื้อนี้ 79
อายุพ่อใหญ่โพน่ะ84เห็นบ่มี8นะ มี8
เอา ก็มานไปนำกันละ เฮ้ย
719นะครับ719
หายแล้ว
คนเห็น719นะครับมี
น้ำ
น้าก็เห็นใน719
น้ำบิ๊ก
มันหมานเฮงๆ
เดี๋ยวคุณพระศรีรัตนตรัยเพิ่นสิให้ถืออยู่นี่ล่ะเจ้าที่เจ้าทาง
หลวงปู่แหวนด้วย
บ่เคยมีคนมาเอาได้ครับงวดแรกบ่นี่ผมว่านี่
บ่เคย
งวดแรกคนสิให้อยู่ดอกงวดแรกมาเข้าเด้อเลขนี้
นี่แรกให้เด้อหลวงปู่เอ้ย ที่เจ้าทาง
เสียงอะไรเนาะอะไรบาง
งวดแรกนะครับงวดแรกนะครับ719นะครับแต่ว่าเลขธูปเสียงทาย9นะครับ9มานะครับ ธูปเสียงทาย9มาอยู่ที่จอมปลวกนี่เป็น มีคนเห็น719นะครับ
โอ้นั่น ไอ้นั่น
เดี๋ยวเราไปดูธูปเสียงทายกันต่อว่าเป็นตัวไหน โอ้ยจะเห็นเลข7กันเสือในพอดีตัว7ข้างหลังพอดีตัวนี้7 7 7คักๆแล้วนี่
เจ็ดครับ
สี่อัน
อ๋อ719นะครับ719คนดูเห็นเลข7ใส่เสื้อเบอร์7มาด้วยนะครับเห็นเลข7โอ้ย719เดี๋ยวเราไปดูเลขทูปนะครับสาธุบอกหลักขนหัวลุก พูดแล้วสาธุพึ่งพาบุญบารมีนะครับเป็นงวดแรกนะครับงวดแรกนะครับที่เดินทางมานะครับ พอดีมาที่วัดนะครับมีงานนะครับมีงานจะมีงานพอดีเนี่ยมาเตรียมสถานที่นะครับเลยขอโชคให้กับแฟนช่องนะครับ
อัดอัดอัด
719นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทูปเสียงทายนะครับเป็นตัวไหน โอ
หนึ่ง
้
หนึ่งครับ
เดี๋ยวเชื่อนะครับ
ไก่เคียงกันเลยแต่อัน
เห็น719เลขทูปได้นะครับ6961
เก้าอกเก้า
61961นะครับหรือจะเป็น9161โอ้ยตรงกันนะครับตรงกันกับที่เห็นใน จอมปลวกนะครับหรือท่านผู้ชมท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองดูนะครับลองดู
จ้องตังโดนมาแต่มันสีละลายอีกที่ไหนใด
ดูเลยนะครับนี่เห็น719แต่ว่านี้9961นะครับ
แล้ว พิษแค่ตัวเดียว พิษแค่เลขหกอ่ะ ไอ้เนาะ เขาได้นี่ ผิดตัวเดียวนะ
เห็น 719
อันนี้ 9
719
961นี่ ตัวนี้ 961
เพิ่นให้ซื้อขึ้นซื้อลงพอดีละวันพอดีตัว 19 91
บนล่าง
บนล่าง
ซื้อขึ้นซื้อลง
สัตว์ก็เอาตัวเลขถูกซ้ำนั่นตัวซื้อ 91 96 97ซ้ำนั่นตัว
แมน
แมน97นี่มักนำอยู่
ซื้อเลขไทย
97 96 976นี่มักคือกันตามมาตลอด แต่ว่าออกเรื่อยอยู่แต่เวลาซื้อบ่ออก <laughs> ทะเบียนรถเจ้าของ
สิออกงวดนี้ละ
โอ้สาธุ
เด้อ
เพิ่ง
ผมซื้อไว้แล้วได้ 7979นี่ซื้อไปแล้ว
เด้อ
ซื้อไปแล้ว
โอ้ยมักคือกันขนาด
เอานะครับนะใครชอบ 71179 917 7997 หรือจะเป็น 6116 มีแค่นี้นะครับตัวเลขนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับปกปักรักษานะครับดลบันดาลนะครับให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับก้าวหน้านะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับสำหรับตัวเลขนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับ ว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับ ถ้าโชคดีเราก็งวดนี้ก็ขอให้รวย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 ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านรวยนะครับรวย